โอ้โห <laughs> เวลามีอะไรกลุ้มใจเนี่ยต้องปรึกษากัน
เออ หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่มีอะไรมากมายอย่าพูดเดี๋ยวเขาตาม
นะครับผม มากมายอะไรมากมายอะไรฮะ
อย่าพูดอย่าพูด
คือมากมาย
สวัสดีค่ะคุณอย่าพูดอย่าพูดเขามีคนตามหนู
นี่ นี่เอาติดขันหนึ่งกันนะเราอะ
อ่ะสวัสดีทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แจ็คด้วย
สวัสดีมากครับสวัสดีครับพี่ซานิ
เออ
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการดูสกู๊ปข่าวพี่ซานิด้วย
ครับผม
นะฮะได้ข่าวว่าไปฟีดกับพี่แมว
พี่แมวจุลศักดิ์ใช่
ครับผม
ปานพรึม
<laughs> เป็นปลุ่มแลบเยอะไปหน่อย
เพลง ปานพรึมเพลงดีมากนะอืมเพลงบอกเลยเป็นเพลงเกี่ยวกับยาสีฟัน
เหรอ อืมยังไม่เคยฟังเลยล่ะ เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ชื่อเพลงเค็มแต่ดี
<laughs> ชื่อชื่อนี้ใช่ชื่อนี้
ชื่อชื่อเพลงเค็มแต่ดีไป featuring กับพี่แมวจิรศักดิ์มานะคะก็ไปฟังกันได้ตอนนี้เนาะพี่แมวเขาก็ตามโปรโมทโอ้โหแบบสุดเขาว้ากนะเริ่มมาว้ากแล้วพี่แมวอืม
นะฮะอ่ะ อืม เออเออ เออวากวากอืม
ตอนที่เขามาสยามเด็กเล่นเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเขาจะไปเรียนว้าก
เออเฮ้ยวากต้องเรียนด้วยเหรอ
ตอนนี้ โอ้โหคุณต้องเรียนจริงจังนะ
เหรอ
ไม่งั้นคุณจะว้ากออกมาแล้วแบบเสียงไม่ได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าหมูใกล้จะตายอะคุณเข้าใจปะ
อ๋อต้อง
คุณลองทำดิ
ว้า
โอ้ไม่ต้องทำก็เหมือนแล้วหมูใกล้ตาย
หมูใกล้ตายหมูใกล้ตาย
ห้ามตีผู้หญิงห้ามตีผู้หญิงเอาทีวีค่ะไม่เอาเออ
ก็ลองหาฟังกันดูเค็มแต่ดี
หาฟังกันได้ค่ะเค็มแต่ดีใช่จะจะฟังพี่แมวเนี่ย เปิดดูเนื้อเลย
เออ
เพราะว่าวากแล้วปุ๊บไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง
มันพูดเกี่ยวกับเรื่องบทเรียนของชีวิตเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอน้ำตาน้ำตาไม่ไหลเข้าปากไม่มีรสชาติเค็มเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าชีวิตมันเจ็บปวดมันไม่รู้ว่าชีวิตมันต้องลุกขึ้นมาสู้เนี่ยมันเลยเกิดเป็นเพลงนี้เค็มแต่ดี
เออ อ๋อ อ๋อ สุดยอดครับผมนะบอกเลยว่าเวลา
เออนั่นแหละ
search นะครับใน Google
ครับ
นะฮะอย่าพิมพ์คำว่าเค็มแต่ดีอย่างเดียว
ครับ
นะครับไม่งั้นขึ้นยาสีฟันเพียบเลยให้พิมพ์แมวจีรศักดิ์ไปด้วยหรือสันนี้ก็ได้
ถูก ใช
นะฮะเค็มแต่ดี่
่ ใช
นะฮะ
บางทีบางที search เค็มแต่ดีขึ้นเป็นอย่างอื่นนะเป็นคลิปเต็มเลย
อืม เป็นอะไรฮะ เป็นคลิปโชว์แปรงฟัน
โชว์แปรงฟัน เออ
ครับผม
เรานี่ไม่รู้ความแหม ทักทักใหญ่เลยนะเราข้างบนน่ะ
สะกิดเลยสะกิดเลย
กลัวเล่นกลัวเล่นแล้วเกินเออ
ครับผมนะ อ่าต้อนรับเข้าสู่สยามเล่นพลัสครับสดๆที่นี่ครับ
ค่ะ
True Music ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงทุ่มวันนี้พี่แจ็คไรเดอร์พี่ซานินะครับผม
ใช่แล้ว
พร้อมกับแขกรับเชิญ
โอ้วันนี้
ของรางวัล
ถูกต้อง
เกมเล่นการ
ถูกนะคะ
และคนดูกว่าสองร้อยคนของเรา
อย่าไปพูดอย่าไปนับจำนวน
กว่าสองร้อยคนเฉพาะในสตูนี้นะฮะ
โอ้โหเยอะมาก อีบ้านตัวแค่นี้จะตัวอยู่ในประมาณเออประมาณเจ็ดสิบตารางเมตรได้นะคะ ไม่ได้ใหญ่เลย
นะ และแน่นอนที่สุดนะครับคนดูทางบ้านนะครับร่วมสู่การลงทะเบียนได้
ค่ะ
นะฮะกับของรางวัลใหญ่ประจำวันนี้นะฮะอยากได้จัดให้ของเรา
ใช่แล้ววันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการงามแงะเหมือนเดิมนั่นคือ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย
ไหนทางนี้
พี่ทางทางนี้อ๋อเมื่อวานเดี๋ยวโทษทีโทษทีโทษที
นี่นี่ เฮ้ยตากล้องอะไรอ่ะ
โทษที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 เมื่อวานเมื่อวานคีทีมันวางไว้ตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
เออแล้วเราก็คิดว่ามันน่าอยู่ตรงนี้อ้าวไม่ใช่อ๋อ
ตากล้องอีกทีนึงนะ
มันอยู่
ของรางวัลใหญ่
ของรางวัลใหญ่นี่นี่นี่ เอออะไรอ่ะ
นี่ นี่วีโว
เออขอโทษขอโทษขอโทษโทษโทษ
นี่ ใครอยากได้คือง่ายเมื่อกี้เขาปูสาไปนู่นไปนู่นแล้วมีตกใจตัวเองนะอุ้ย
ไม่
ที่กลับมาไม่ทันเออใครอยากได้
นะ
vivo นะคะ inbox เข้ามานะคะในแฟนเพจของเรา Facebook นะคะสยามเด็กเล่น
อ่า
plus นะคะเข้ามาเลยแล้วก็ทิ้งชื่อเล่นนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปค่ะอืม
เอออย่าลืมพิมพ์พิมพ์คำว่าอยากได้จัดให้ด้วยนะครับผมและ
ใช่ถูกต้อง
inbox เข้ามาเลยที่สำคัญอย่าลืมไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับนี่คือสมาร์ทโฟนที่จะแจกไปนะครับเมื่อวานนี้เฉียดฉิวไป
นี่นี่ ครับ ครับ นี่
ถามคำถามตอบไม่ได้
Facebook ของเราคนไลค์เยอะมากนะ
อ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบคน
ครับ ตอนนี้อะไรยี่สิบล้านอยู่ได้เล่นยี่สิบคนโอ้โหไม่
อ๋อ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  ยี่สิบล้านดูไม่จริงเลยอ่ะดูแบบไม่จริงเลยอ่ะ
จริงนะ เราถนอมไลค์
เออ
เออพวกเราอินดี้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไลค์เยอะนะ
ครับ
เออนี่เป็นรายการอินดี้
นี่เราเป็นรายการใต้ดิน
ได้ดินนะครับผมถ้าไลค์เยอะเราจะรู้สึกว่าอุ้ยมันข้ามขั้นอ่ะมันไปอยู่บนดินละ
เออเออเออ เออ
แต่เราเป็นรายการใต้ดิน
นี่
ฮะ
ไอ concept ที่คิดเนี่ยถามใจคนทำช่องบ้างไหม
คิดคิดตั้งแต่ตัวเองทำเพลง แรกๆก็คิดว่าโอ้เพลงมันต้องได้หลายไลค์สักพักมาหลังๆมาเออสองอาทิตย์ผ่านไปก็อยู่ที่พัน
เออ อืม
สามอาทิตย์ผ่านไปก็อยู่ที่พัน
อืม
โอ้ หกปีผ่านไป มาเป็นหมื่น คนไทยมีนึกว่าคนไทยมีแค่นี้เหรอวะ
หกปีอ่ะ ครับผมนะฮะเรียกว่าหารค่า
อินดี้
production ทำ เอ็ม วี มาแล้วเนี่ยหัวหนึ่งเกือบสามหมื่นนะ
ถูก ถูกต้อง ถูกต้องงงไปหมดเบอร์ไปหมดแล้วตอนนี้เออนะคะ
ครับผม พูดถึงเรื่องราวของเราดีกว่า
ครับผม
นะฮะติด True Vision เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะคอนเทนต์ระดับโลกครับนะฮะอย่างรายการที่ได้รับชมผ่านทางนะฮะแพ็กเกจ
ใช่ ค่ะ
Platinum แล้วก็ Gold Package นะฮะเป็นแพ็คที่ดีที่สุดจาก True Vision ของเราครับคุณได้ติดตามนะฮะกับ The Voice ยู เอส Season สิบนะครับเป็นการแข่งขันร้องเพลงที่โด่งดังและกา
ใช่
รันตีด้วยรางวัลทั้งรางวัลของรายการเอง
ใช่แล้วนะคะ
และก็รางวัลนะฮะของบรรดาเออเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกเป็นพวก Prime Time Emmy Awards นะคะ
เออเออเออ
Critic Choice Award นะคะ People Choice Award ด้วยก็คือเหมือนแบบคนทั่วไปเนี่ยให้รับให้การตอบรับ
ถูกต้อง
ให้การยอมรับว่าเป็นรายการที่ดีนะคะอืม
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับโค้ชแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดารางวัลการันตีมากมายนะครับอย่างคุณคริสติน่า
ใช่ถูก อากิเลล่า
นะครับ กิเลล่า
ที่ร้องเพลงปะเดียวผุบปะเดียวโผล่
เดี๋ยว เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่กันเดี๋ยวก็ปุบไม่ปุบเออตอนนี้ทางแกมมี่โทรมาขอเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์เพราะเมื่อกี้ร้องเกินแปดโน้ตแล้ว
ปะเดียวผุบ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ยตายแล้วตายแล้วพอแล้วพอแล้วครับผม
นะครับผม แล้วก็อีกมากมายเลยครับเราว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับที่สำคัญในการดูครั้งนี้นั้น
ค่ะ อ่ะ
คุณดูพร้อมกับอเมริกา
เฮ้ย สดมาเลยเหรอ
ว้าว
พี่แจ็ พูดจริงปะเนี่ย
นี่ไง
ปกติเราต้องดูหลักเนาะ
ออกอากาศพร้อมกันกับอเมริกาที่ True Vision ที่เดียวครับนะฮะทุกวันอังคารวันพุธนะฮะหนึ่งทุ่มสิบนาที
เฮ้ย ฮะ
เริ่มแล้ววันนี้ครับทาง True Vision นะฮะช่อง
โอ้โห
เอ เอ็กซ์ เอ็น เอช ดี นั่นเอง
ค่ะ
หมายเลขสามสามหกครับผม
ถูกต้องสามสามหกนะคะ
นะ ไปดูอุ่นเครื่องกันก่อน
โอเคไปดูปะ
ว่าแซ่บขนาดไหนครับ
ครับ
ไปดูครับ
True Vision Trending รายการฮิตที่สุดประจำเดือนมีนาคม ที่สุดแห่งกระแส fever สู่รายการฮิตกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย
It's gonna be good. I can feel it.
พิสูจน์ความฮอตด้วยยอดผู้ชมสูงสุด สี่สิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านคนในอเมริกา การันตีความร้อนแรงด้วย สอง รางวัลเอม มี่
There's nothing like The Voice, and there never will be.
และ สี่ โค้ชระดับเทพเจ้าของ ยี่สิบสอง รางวัลแกรมมี่ที่พร้อมกลับมาสร้างความแรง เสียงของใครจะถูกใจคุณ และคว้าตำแหน่งแชมป์ในปีนี้ True Vision ขอนำคุณสัมผัสกับ Trending Content รายการฮิตติดเทรนด์ที่คุณไม่ควรพลาด The Voice ยู เอส Season สิบฉายวันเดียวกับอเมริกา อังคารและพุธที่ เอ เอ็กซ์ เอ็น เอช ดี และนี่คือ True Vision Trending ประจำเดือนนี้ The Voice ยู เอส Season สิบ
ดีงามตามท้องเรื่อง
เป็นรายการที่สร้างศิลปินออกมาได้หลากหลายนะ
ถูกต้องนะฮะ
นี่ คนหนึ่งที่แบบโด่งดังมากตอนนี้อย่างของประเทศไทยเราเนี่ยก็คุณสงกรานต์
อืม อ่า
โอ้โหมีวงไปเล่นที่ไหนนี่คนบอกโอ้ยเอาอีกเอาอีก
เอาเพลงอีก
เอาวงอื่นมาเล่นเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเขาดูอยู่เขาจะว่าเราวะ
เขาไม่ว่าเพราะว่าค่ายเดียวกันขอโทษกันได้
โอ้โหโอเคชิลงั้นชิลงั้นชิล
นี่เรากำลังพูดถึง The Voice เมืองไทยด้วย ครับผม
เขาบอกเอาอีกเพลงคือไปแล้วคนต้องขอ
ค่าย ค่ายอย่าไม่ว่า
เออ
ครับผมนะ
เป็นเหมือนพ่อเลยนะ
เป็นพ่อ
ที่พ่อตบกระบาลเลย แซวเล่นแซวเล่นนะคะก็สร้างแต่คนคุณภาพมาทั้งนั้นเลยนะคะนี่
ครับผม ถูกต้อง
นี่เร็วๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันวันที่สิบสามสนิมีงานกับสุพรรณหงษ์ก็มีศิลปิน
อ่า อ่า
The Voice ไปร้องเพลง
อุ้ยจ้า
ป้าไก่
ขนลุก
โอ้โหป้าไก่อันฉี
ขนลุก
โอ้โห ปวดขี้
อ่ะแอร์เย็น ต้องหนีทางทางหนีทางหัวขี้มาแอร์เย็นเออ
เก่งมากเออนะคะก็ติดตามชมกันได้เพราะสดๆเลยพร้อมกัน
ถูกต้อง ขนลุกเลยเรื่องงานสุพรรณหงษ์
นี่
เช็คคิวพิธีกรผมมาทั้งสามรอบ
แล้ว
cancel บอกว่าเสนอก่อน
อ๋อเออเสนอลองเสนอดูซิว่าว่าเขาเอาไหม
ใช่ใช่ สามรอบ
เออ
cancel ครับผม
เอาไม่เป็นไรมีหลายงานพี่แจ๊คก็มีหลายงานนะคะเดี๋ยววันที่สิบสามพี่แจ๊คก็มีหกงานเลย
อ่ะมีหลายงานถูก สิบสามไหน
อ้าวสิบสามนี้ไง
สิบสามนี่จะถึงนี้เหรอ
เนี่ยสุพรรณหงษ์
โอ้ยมี
คุณมีหลายงานเลยปะ
โอ้โห
หกงานอะ
แน่นตั้งแต่เช้าถึงเย็น
งานเหรอ
ว่างเลย ว่างแน่นตั้งแต่เช้าถึงเย็นเอาพูดถึงแขกรับเชิญวันนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะจะได้พบกับน้อง Ink Waruntorn นะคะ
นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้
ทำไม
ที่เขาจะได้ไปนี่อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไร
ต่างประเทศอะ
ไปไหนนะ
ประกาศผลรางวัลน่ะ
เฮ้ยประกาศผลอะไร
คนไทยคนเดียวนะ
เฮ้ยจริงคนนี้เลยเหรอ
คนนี้เลยเดี๋ยวคุยกับเขา
จะไปประกาศผลเหรอ
ไม่ใช่ประกาศผลเขาไปร่วมงานเพราะเขาได้รับมีชื่อเข้าชิง
อะไรเหรอ ร่วมงาน มีชื่อเขาซิงด้วย
เข้าเข้าชิงอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับเขาเออนะคะแล้วก็
หมูพูดเสมือนติดตามงานเขา
ฮะ มัน ก็ติดตามไง
แต่กลวงมากเลยเนื้อหาที่เหลือ
มันแบบมันชิงจำไม่ได้ว่าชิงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาทำชื่อรางวัล
เออ ชิงอะไรลูกชิงอะไร
นี่ นี่
นักแสดงหน้าใหม่แห่งเอเชียนิวข้าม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 เมอร์
นักแสดงหน้าใหม่ หนู ถ้า ถ้าเกิดว่าน้องอิง เล่นหนังคู่กับพี่
โอ้โหจะได้ไปทั้งคู่
น้องอิงไม่ได้ไปแน่นอน
เพราะซานี้จะได้ไป
นักแสดงหน้าใหม่
นะ เดี๋ยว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 เพื่อนกันไม่เอาเขาไม่อยากเล่นตัว
เล่นดิลองเล่นดู
เออ
นักแสดงหน้าใหม่
เออก็คือหน้าใหม่ในหนัง
หน้าใหม่ทุกอาทิตย์นั่นแหละฉีดโบท็อกซ์ จำหน้าไม่ได้ทุกอาทิตย์
ครับผมครับผมครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับ newcomer ตัวจริงนะคะที่เขาได้ชิงรางวัลนะคะกับน้อง Ink Waruntorn แล้วก็มีเพลงมาฝากด้วยวันนี้นะซิงเกิลของเขานะคะตอนนี้ไปฟังเรียกน้ำย่อยกันก่อนคุณ
เออเออเออ ใช่
เอ็ม วี เพลงเหงาเหงาค่ะจากน้อง Ink Waruntorn ก่อนจะได้เจอกับตัวจริงค่ะ
ครับผม เอ้น้องน้องอิงนี่เขาเป็นศิลปินหน้าใหม่ใช่ไหม
ไม่ไม่
กลับเข้าสู่สยามเด็กเล่น พลัส ครับสดๆที่ True Music ครับวันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้องสาวที่น่ารักนะฮะจริงๆถ้านับว่าเคยเจอกันเนี่ย นับเป็นเวลาสิบปี สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือความน่ารักของน้อง แต่สิ่งที่แย่ที่สุด คือผมเนี่ยแหละฮะ คือเราเจอกันตั้งแต่ผมเนี่ยผมมาตรงเนี้ยจนตอนนี้มันขึ้นไปอย่างนี้หมดแล้ว แต่ดีที่สุดครับก็คือวันนี้น้องมีงานเพลงอีกแล้วนะครับผมในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยนะครับผมน้อง Ink Waruntorn ไรเดอร์อยู่ข้างๆแล้วครับผมเชิญครับผม
อะไรเด้อสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เปลี่ยนนามสกุลให้เขาด้วยไรเดอร์
อยู่ก็ได้นามสกุลใหม่
แต่แต่เขาเป็นแบบพวกต่างประเทศนะเขาจะสมมติมีคำว่าไรเดอร์ใช่ไหมมันจะเหมือนเป็นสามเป็นสามพยางค์ใช่ไหมเขาจะใช้คำว่าไรของพี่มาตรงนี้
อืมอืม อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วตรงกลางจะมีอีกคำหนึ่ง
เป็นคำอ๋อก็เป็นคำว่าอิงไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เป็นอีกอันเออ
อ๋อ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องดีแล้วอย่าอย่าลดตัวลงมาเกือบพูดพี่มากนะฮะอ่ะโอเคน้องอิงทักทายเพื่อนๆชาวสยามเล่นพลัสหน่อยฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวสยามเด็กเล่นนะคะ Ink Waruntorn จาก
อืม
Box Music ค่ะ
เน่นะฮะอิงบ็อกซ์มิวสิก
Yeah.
แน่นะอิงนี่เรา ในในฐานะของศิลปินตอนนี้เนี่ยนะฮะมีซิงเกิลแรกไปแล้ว
อืม
เป็นซิงเกิลรวม แล้วก็มีซิงเกิลสองเป็นซิงเกิลรวมอีก
ค่ะ
แล้วก็มาซิงเกิลสามเป็นซิงเกิลเดี่ยว
ค่ะ
อ่าพูดถึงการทำงานย้อนกลับไปก่อนซิงเกิลรวมสองซิงเกิลที่แล้ว
ค่ะก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งด้วยก็กับพี่แหนมกับพี่เอก
อืม
Season five นะคะอันนั้นก็จะเป็นชื่อเพลงว่าเพลงรักเพลงแรกค่ะก็
อืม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  อืม
อันนั้นเป็นเหมือนเพลงที่ทำเพื่อเปิดตัวค่ายใหม่ก็คือ Music Move Entertainment นะคะ
อืมอืม อืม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 
ค่ะก็จะมีอิงจาก
อืม
Box Music นะคะแล้วก็พี่แหนมจาก Music Move Record แล้วก็พี่เอกจาก
อืมอืม
Me Record ค่ะก็คือมาร้องเพลงเหมือนเปิดค่ายใช่ค่ะ
ร่วมกัน
อืม
อ่า
รวมกัน
นอกจากนั้นก็มีซิงเกิลรวมที่เป็นของบ็อกซ์
ใช่ค่ะ
อ่าอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะใช่ชื่อเพลงว่า Let's Smile Together ค่ะก็
อืม
เป็น
จะมี Ink Waruntorn แล้วก็มีพี่นันสุนันทาที่เป็น
อืม
อ๋อ
<laughs> ดีเจด้วยใช่
เออ นั่นเหรอ
เนี่ยถ้าเอา
<laughs> ทำไมทำหน้างั้น
ถ้ามีอิงอย่างเดียวนะ ไปนี่แล้ว
ทำไมเขาโอเคนั่นน่ะเห็นตัวเคยเห็นตอนเขาผมยาวป่ะ
อืม
นั่นน่ะ
อ๋อที่เราเชียร์กันอยู่อ๋อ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 
อ่ะในกลุ่มเออนี่ไง แล้วก็เชียร์อยู่บอกให้เป็นเลสเบี้ยนเลสเบี้ยนก็จะได้ดูดี
เชียร์ให้นันเป็นเลสเบี้ยนเออไม่เอามาทางคอมไม่เอาทำทับเยอะเป็นเลสเบี้ยนดีกว่า
ค่ะก็จะมีพี่นันแล้วก็มี
ครับผม สมาธิดีมากสมาธิดีมากค่ะแล้วกลับมาเข้าเรื่องตัวเองได้
น้องสมาธิดีมากแล้วไม่เกิดโกงพวกพี่ดีมาก
โอเคดีมากค่ะน้องอิงลุยค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ค่ะก็จะมี The Castle ค่ะก็จะเป็นวงใหม่เดี๋ยวก็จะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะแล้วก็มีพี่ปอย
อืม อืมอืม
Portrait ค่ะ
อืม
อืมคราวนี้หลังจากรวบรวมรวมคนอื่นเขามาเยอะแล้วมาเดี่ยวของเรามั่งดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชื่อเพลงชื่อว่า
ชื่อเหงาเหงา Insomnia ค่ะ
อืมนอนไม่หลับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะแล้วเวลาพูดชื่อเพลงต้อง Insomnia ด้วยป่ะ
คือต้องพูดด้วยอ่ะเหมือนแบบว่าถ้าถ้าเหงาเหงาอย่างเดียวมันใช่
คือมันคิด อ๋อไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่
ปกติอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นชื่อไทย
เออ
ชื่ออังกฤษแยกกัน
เออ
อืม
แต่ถ้าของอิงที่เรียกอันนี้คือให้เรียกติดกันเลย
รวมไปเลย
ก็คือจริงๆมันก็แบบแล้วแต่คนจะเรียกว่าแบบเหงาเหงาก็ได้ Insomnia ก็ได้
ไม่เอาดิอิงอยากให้เรียกแบบไหนต้องบอกพี่สิครับเดี๋ยววันหลังพี่ได้เรียกถูก
จะไปโมโหน้องก็ทำไม
จริงๆก็แล้วแต่พี่แจ็คละกัน
ครับ
ว่า
เออ
ผมเอาที่สบายใจ
อยากเรียกแบบไหนใช่
เหงาเหงา Insomnia
เออ เงาเงา Insomnia
เออ
ค่ะ
เออนะฮะเพลงนี้ลุยเลยเนื้อหาเป็นยังไงอะไรยังไง
ค่ะเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ก็ตามชื่อเลยค่ะเหงาเหงานะคะก็จะพูดถึงว่าเวลาที่เราแบบผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี่ยที่เป็นแฟนกันเนี่ยห่างกันเนี่ยจะแบบรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าอะไรค่ะเหมือนแบบเป็นอาการที่เรานอนไม่หลับตอนกลางคืนเราคิดเว่นเวอร์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ใช่
เป็นจริงใช่ไหม
ก็ยิงว่าทุกคนก็น่าจะเคยเป็นเนาะแบบว่าเวลาเดินท่ามกลางคนเยอะๆอะแต่ว่ารู้สึกเหงาอะอะไร
อืม
งอซันนี่เป็นไหมฮะเดินท่ามกลางคนเยอะแล้วรู้สึกเหงา
อย่างเงี้ย หรอ
ไม่พูดคนเดียวตลอดเลย
<laughs> ต่อให้อยู่คนเดียวก็เป็นอย่างนี้ต่อให้อยู่หลายคนก็
เป็นอย่างนี้ไม่เคยเหงาสบายใจ
เป็นอย่างนี้ อืม
พูดคนเดียวโอเค
เนี่ยตอนนี้ยังเป็นอยู่เลย มือที่ไปล้างมือที่เปื้อนกาวมาตอนนี้
เพิ่งวางถุงกาวเมื่อกี้นี่
<laughs> เอามาติดเมื่อกี้กระดาษหลุด
เมื่อกี้เมื่อกี้มือนี่แตะอยู่ตรงนี้เลยนะ
อ่า อ่า
เออ
เป็นเรื่องของคนนะฮะความรู้สึกของคนที่ มันเหงาอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
คนเยอะแยะเราทำไมเหงาเหงา
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้เหงาไหม
เออแล้ว
ตอนนี้ไม่เหงาค่ะ
เออ
เออ
ไอ้อยู่กับพี่เนี่ยพี่แจ็คพี่ซานีไม่เห็นไม่เหงาไม่เหงา
หัวใจไม่เหงา
อ่า
เขาเปลี่ยนทางดูสิเขาเปลี่ยน
กำลังจะจิ้มต่ออ่าทำไมไม่เหงาอ่า
เออ
อ่า
อืม
ทำไมไม่เหงา ถ้าไม่มีพี่ไม่มีซานิเหงาไหมชีวิต
ตอนนี้ไม่เหงาค่ะ
ตอนนี้ไม่เหงานะ
นี่
ค่ะ
เพราะว่า
ถ้าไม่มีพี่กับพี่ซานีก็มีหลายคนเลย
อ่า
อ่า
ไปเรื่อย
นี่คือนี่คือชั่วโมงบินของเขา
ครับผม
อ่า
คือว่าไม่ได้เอ
เออเออ
อนะ ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้เหงาใครมาทำงานด้วยบ้างครับ
ค่ะก็โดยหลักเลยนะคะก็จะมีพี่โอ๊คค่ะโอ๊ควงไทม์นะคะแล้วก็จะมีพี่ยักษ์วงแคลชกับพี่เอกซีซั่นไฟว์เนี่ยมาเขียนเนื้อให้ค่ะ
อืมอืมอืม อืม อ
อืมื
มคุณเอกนี่ตอนนี้เขาไม่ว่างทำอย่างอื่น มือเขียนเนื้อเล่นคอนเสิร์ตว่าเขียนเนื้อเพลงมาเยอะแล้วเกิน
เขาเล่นคอนเสิร์ตเขาก็เล่นไปสิเวลาว่างเขามาเขียนงานอดิเรก
เอาเลย
มันจะมาคนเราจะมาทำสิบสองอันได้ไงบ้า
เฮ้ย ผมแนะนำให้คุณคุยกับเขาแล้วคุณถามเขาเลยว่าเขียนเพลงตอนนี้เป็นงานอดิเรกเป็นงานหลัก
จริงเหรอเป็นหลักแล้วเหรอ
เขาพี่เอกอย่างนี้จริงค่ะเวลานั่งรถตู้แบบไปโปรโมทเพลงพี่เอกก็จะแบบ
อืม
แบบกดโน้ตใน iPhone อ่ะแล้วก็จะแบบพิมพ์เนื้อตลอดเวลา
อ่า
อ๋อ
เหมือนกันคือเหมือนเขาจะแบบเขาจะหัวเขาจะตลอดเลยอ่ะแล้วเขาก็จะ
ใช่ใช่ ใช่
เออเออดี
อืม
อืม
ไปอีก
มีแรงบันดาลใจเยอะไง
เออแบบ
อืม
ทำอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็เขียน
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้คือนี่คืออะไร
ดูอันนี้ไปดูมือถือไปเขียนไปไง
อ่าอ่า เอาเขียนไปเขียนไปอ่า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 ไม่เขาไม่ได้เขียนเขา
เขียน ก็ไปแล้วแต่ที่คนเราทำอะไรเรื่องของกู ไม่ต้องมาขยี้
กันเองกันเอง
โอเค
กันเองเรื่องคนกันเอง
กันเองนี่เอง
ได้
สบายสบาย
อยากให้อยากให้อิงเปิด
เปิดใจอ่ะ
เปิดใจเอ
เออ
อว่า เมื่อกี้
อยากให้อิงเปิดเปิดใจเปิดประตูออกไปแล้วหนี
พูดถึง เปิดใจ
อ่า
พวกพี่ออกไป จะได้พ้นจากโลกนรกนรกนี้เออ
เออ
พูดถึง เอ็ม วี บ้างดีกว่าเออ
เออ
เอ็มวีเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เออเออ อืม
ค่ะ เอ็ม วี ก็จะได้พี่คงเดชจตุรรัศมีนะคะเป็นผู้กำกับ Snap ที่เราคิดถึงที่อิงเล่นนะคะก็
คนคนลุก
มากำกับ เอ็ม วี ให้ค่ะแล้วก็จะมีกันฮอร์โมนค่ะก็เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนเลย
อืม อืม
ก็ลากมาช่วยเล่นให้ใน
มาเล่นให้อ่านะคะครบคือคนรู้จักน้องครบอ่ะ
เอ็มวีใช่ค่ะ
เออ
คือไม่ต้องไปหาใครไกลตัวแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอออืม
ค่ะ
ก็ซิงเกิลหน้า
เอาใคร
นี่วันนี้เขารู้จักเราแล้วไง
อ๋อ เอาเอาพี่แจ็คค่ะเป็นพระเอก
เอ็ม วี เขายังไม่ต้องการหมานะ
เดี๋ยว เรามาถึงจุดที่วีเจไปเล่นบนหมาได้ยังไง โอ้โห ตอนนี้
ขอโทษพี่แจ็ค
ครับผม
หนูไม่หนูพูดพูดเกินๆว่าเออพี่เป็นเจ้าของหมาหรือเปล่านี่ไงก็เอ็ม
อ๋อ
วี เขายังไม่ต้องการหมาพี่เออไม่ต้องพี่แจ็คยังไม่ต้องเอาหมามาเออโอ้โก็ถามรายละเอียดก่อนดิ
ไม่ต้องเอาหมาตัวเองไปอ่า โอ้โหยุคนี้ยุคโซเชียลต้องฟังให้ได้สับก่อนนะครับผมนะ
เราเนี่ย ใช่บางทีเราสั้นไงพูดสั้นๆไง
ครับผม
เออ
จริงๆดูเหมือน
ทำไมเหรอ
กลัวตกใจอะตกใจเอาไงดีวะอะไรอย่างงี้เออ
อะไรกันนะทำอะไรกันนะสองคนนี้เออ
พูดไม่ทันนะพี่พูดเก่ง
เหรอ อ่ะงั้นพูดเลยพูด
จริงเหรอ
มันก็ต้องถามเขาสิ
เอาถามก่อนถามก่อน
เออเออ
รู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองได้มีโอกาสทำซิงเกิลเดี่ยวเพราะจริงๆแล้วใครที่ติดตามหรือเป็นแฟนหญิงอยู่จะรู้ว่าจริงๆก็คือเป็นศิลปินมา
อืม
อืม
เนิ่นนานนับสิบปี
อืม
ถูกต้องไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยกลับมา
อืม ถูก
ไม่รู้ว่าเพลงตรงนี้ใช่ตัวเองที่สุดหรือยังหรือว่าได้กลับมาเป็นศิลปินเดี่ยวอีกครั้งเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะจริงๆก็ถ้าเกิดใครได้ติดตามอิงแบบเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะคะก็จะแบบเหมือนรู้จักเราในนามแบบเกิร์ลกรุ๊ป
อืม girl group เป็น girl group
ใช่เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
อืม
อืม
สักสักแบบสัก
อืม
ใสๆเอ
สักคนใช่ใสๆแบ๊วๆอะไรอย่างงี้ก็ตอนนั้นเราก็เหมือนแบบเรายังเด็กอยู่เลยค่ะประมาณสิบสี่
อ เออ
สิบห้าก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรไม่รู้ว่าตัวเองแบบต้องการอะไรหรือร้องเพลงแบบไหนที่รู้สึกว่าโอเคเนี่ยเป็นสไตล์ของเรานะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเราผ่านจากตรงนั้นมาค่ะเราก็ยังเรียนร้องเพลงอยู่เรื่อยๆ
เออ
ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์เอก
เออ
Voice แบบโอเปร่าเลย
ว้า
ที่จุฬาค่ะ
แล้วโอเปร่าได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ย
โชว์ได้ไหม
กล้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ว่าแล้ว
นี่ขอโชว์หน่อย
ได้ค่ะ
เออ
เพราะมากเลย
ยัง
ยัง
อ๋อ
ยัง
ยัง
น้องก็
นึกท่อนนึกท่อน
<laughs> เดี๋ยวพี่ขอนึก
นึกอยู่
นึกท่อนขึ้นอยู่
ก่อนว่าจะร้องอะไร
นึกอยู่
เดี๋ยวพี่โยนให้ดีกว่าเดี๋ยวมันขึ้นไม่ถูกและแน่นอนครับนี่คืออีกหนึ่งความสามารถนะครับของน้อง Ink Waruntorn นะฮะในฐานะเธอก็เป็นนักเรียนนะครับในส่วนของการใช้เสียงหรือเราชอบเรียกกันว่าเอก Voice นั่นเองนะครับผมไปฟังโอเปร่าของเธอดีกว่าครับสดๆที่สยามเด็กเล่น plus ครับเชิญครับ
ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะร้องเพลงอะไร
อ้าว เอา
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
ต้องให้ ต้องให้เลยยังนึกไม่ออก
อุตส่าห์กวาดไปตั้งนาน
เอาสักหนึ่งเพลงที่แบบเรารู้สึกว่าโอเคเพลงนี้แหละเราเรา
ได้ค่ะ
เบาๆซอฟๆแค่อยากรู้
จำได้เออ
ได้ค่ะ Je t'aime comme m'aime จะไหนอะ
โอ้ยดี
เดี๋ยว เดี๋ยวในในภาษามันมี
เดี๋ยว
แป๊บนึ
อึ่งด้วย
ง
โอเปร่า
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ซื้อยัง อีกรอบหนึ่งห้าสี่สามสองไปค่ะ
Je t'aime comme m'aime et brise con qui soumise ประมาณนี้ละกันได้ไหม
เออมันแปลว่าอะไรคะ
ประมาณว่าแบบเป็นเพลงเป็นเพลงภาษาฝรั่งเศสค่ะก็ร้องแบบว่าแบบฉันรักคุณมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบเชอแต่เชอแต่ใช่
เชื่อเชื่อแตมอ๋อ ฉันมีมือเธอก็มีมือ
หนูผิดเอง
ไม่ไม่หนูร้องถูกแล้วแต่คือโอเปร่าจะออกเสียงประมาณนี้แบบแบบลอยๆหน่อยนึงใช่ไหม
คือเสียงคือคำมันจะไม่ได้ชัดแบบเป๊ะมากมันเพราะว่าคำทุกคำมันต้องแบบ
เออ
modify ให้มันกลมค่ะ
เออคราวนี้พอเรามาปรับการร้องก็คือมาร้องเป็นป๊อปธรรมดานะมันยากไหมคะ
ยากไหมไม่ยากค่ะคือเหมือน
ได้ดึงเทคนิคมาใช้ไหมพี่
ใช่ก็มีบ้างเหมือนแบบท่อนบางท่อนที่มันต้องขึ้นเสียงสูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรารู้วิธีแบบหลบ
อืม
หลบจาก
อืม
อืม
แบบว่าช่องช่องที่เราจะต้องร้องปกติเป็นป๊อปเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเออทำแบบนี้มันสบายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่
อืม อ๋อ
ซึ่งนี่แหละคือความสำคัญของคนที่เรียนเรียนเรื่องร้องเพราะเหมือนเนี่ย
ได้แบบ
ใช่
พี่แมวยังต้องไปเรียนวัดอะไรเงี้ย
ใช่ก็ต้องเรียนจริงๆนะเออบางบางทีแบบเราร้องป๊อปเป็นก็ไม่ใช่ว่าเราจะร้องคลาสสิกเป็นไม่ใช่ว่าเราจะร้องโอเปร่าเป็นยังไงก็ต้องฝึกอยู่ดีค่ะ
มันมันคือเรื่องเดียวกันใช่ป่ะ เออเออ เออเออ
ใช่เพราะ
เออ
เออ
จริงๆแบบโอเปร่าอย่างเงี้ยแบบวิธีหายใจทุกอย่างมันคนละแบบกับป๊อปหมดเลย
อืมอืมโอ้ยากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่เห็นคนเรียนเอกวอยเขาจะมีโอเปร่าติดมาเอกวอยนี่เขามีเรียนอะไรบ้างครับพี่พี่อันนี้พี่ไม่รู้
เราเรา
นอกจากโอเปร่า
อ๋อ
เราเลือกเราเลือกเรียนได้ใช่ไหมเ
แล้วมีอย่างอื่นไหม
ได้ค่ะคือ
รียนแจ๊สใช่ป่ะ
เออไม่ค่ะถ้าจุฬาจะเป็นแบบแค่คลาสสิกอย่างเดียวจะเป็นแบบสายโอเปร่าอย่างเดียวเลย
อ๋อสายโอเปร่าอย่าง
ค่ะแต่
อ๋อ
เดียว
ว่าถ้าเกิดมหาลัยอื่นเขาก็จะมีเอ่อ
แต่คะแนน
แจ๊สอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแต่เราจะเลือกแต่ว่าพอจุฬาเนี่ยมันมีแค่อันเดียวคือเราบังคับเลยว่าต้องเรียน
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามเหมือนคนโง่หนึ่งคนเลยเข้าไปเรียนปุ๊บบอกว่าจะเรียน
หุยจะไป ถามเฉยๆดิอย่าทำหน้าโง่ด้วยดิ นี่ทำหน้าทำหน้าเหมือนโง่จริงๆเลยเออทำจริงๆดิเออดีๆดิ
นี่นะนะ พี่ถามแบบแบบคนโง่ทั่วไปเลยอะนะ
เออเอาหน้าฉลาดขึ้นแล้วนั่นน่ะ
แบบสมมติว่าพี่เข้าไปคณะนี้เลือกคณะนี้วันๆเรียนอะไรบ้าง
เออ
เรียนเรียนทุกอย่างเลยค่ะเหมือนเหมือนเอกที่เอกอื่นเลยค่ะแบบพวกแต่งเพลง
มีแนะ แนะแนว
ไม่ค่ะจะเป็นแบบทฤษฎีดนตรีประวัติศาสตร์ดนตรีคือทุกอย่างเราต้องเรียนหมดเลยแต่ว่าวิชา
อ๋อ
skill เนี่ยก็คือจะแยกจากคนอื่นเท่านั้นเอง
อ๋อเห
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
รอ แต่ เฮ้ยเมื่อกี้ที่ฟังอิงร้องนี่คือ
ยังไงคุณ
ตัวจริงเลยนะ
นะน้องดีมาก
นี่คือพิสูจน์เลยว่าเฮ้ย
ตัวจริงค่ะนี่ตัวจริงไม่ใช่ตัวหยิกดูได้อ่า
เรื่องของการ เดี๋ยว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 ชงเปิดมาขนาดนี้แต่ดึงมือกลับไว้มากนะวันนี้กำลังจะเอื้อมไม่ไม่ทันแล้ว
เออพูดถึงความสามารถเรื่องการร้องไปแล้วความสามารถเรื่องการแสดงบ้างดีกว่าถึงขั้น
อ่าอ่า
ค่ะ
ที่นี่ไงที่เราพูดถึงไปไปชิงรางวัลอะไรไหมฮะตอนนี้
ถูก
เอ่อตอนนี้ได้เข้าชิงก็จะมี Asian Film Awards ค่ะก็จะเอ่อเข้าชิงในสาขานักแสดงหน้าใหม่ของ
อืม
อืม
เอเชีย
อืม
อืม
แต่ว่าก็จะมีสุพรรณหงษ์ด้วยที่นำนักแสดงนำหญิงได้ชิงวันที่
อืม
สิบสาม นี้ที่พี่สาธิตบอกไปใช่ค่ะแล้วก็จะมีคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็
อ่าเดี๋ยวก็ต้องเจอกัน เออ
วิจารณ์บันเทิงสมาคมผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะก็จะมี
สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Snap อ่า
Snap ค่ะใช่
แต่ไม่เจอพี่นะ
ไม่เจอที่ก็คือเขา cancel ไป
อ๋อ cancel cancel ไป
สามคิว cancel
โถ
เออมาพูดถึงเรื่องการแสดงบ้างดีกว่าเราชอบการแสดงตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะฮะ
ไม่ค่ะคือไม่ไม่เคยเรียนการแสดงแล้วก็ไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลยค่ะแล้ว
อืม
แล้ว
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแสดงอะไรด้วย
แล้วแล้วในทางกลับกันนะเรารู้สึกว่าตอนที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะอิงเป็นคนเขิน ขี้อายกว่าคนอื่นด้วย
อีกเป็นคนที่แบบถ้าจะเป็นคนดูนิ่งๆมากกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้คุยด้วยจะรู้สึกว่าอ่า
เออ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แหลมออกมา
อืม
ใช่เป็นคนนิ่ง
เท่าไหร่อ่ะ เออแต่จริงๆแล้วจิตวิญญาณด้านการแสดงมันคุกรุ่นอยู่ในใจมาโดยตลอด
ค่ะ คุกรุ่นเลยเหรอกรุ่น
เออ มันแบบอยู่ดีๆไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ยังไงแบบ
เออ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 
ก็อิงเป็นดรัมเมเยอร์จุฬาค่ะก็
อืม
พี่ casting เนี่ยเขามาเห็นเราจากรูปตามงานบอลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ โทรมาเรียกให้เราแบบไป cast หนังเรื่องนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่น่าจะเล่นได้เราก็เลยปฏิเสธเขาไปก่อนค่ะเสร็จแล้วพออีกทีนึงเนี่ยเขาก็โทรมาอีกบอกว่า
อ่า เจ๊แกตื้ออ่ะ
ใช่บอกว่าเนี่ยมีหนังเรื่องใหม่นะของพี่คงเดชอะไรเงี้ย
เฮ้ย
อืม
งา
เล่นกับพี่โทนี่รากแก่นนะ
งอ
เนี่ยอยากอยากให้มา cast มากเลยอะไรเงี้ยค่ะอิงก็แบบโหถ้าโทรมาสองรอบแสดงว่าแบบต้องเห็นอะไรแบบในตัวเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะหรือ
เออเออ
อืม
ว่าเราอาจจะมีแววหรือเปล่าก็
อ่าน่า
เออ
ไม่รู้
น่าน่าน่า
อะ <laughs> ทำไมต้องแซวขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เออ ไม่ได้แซวพี่แค่รับว่าเออ
ทำไมต้องอนนา
เออว่าแบบ
จริงจริง
นานานา
จริงเออ
จริง
อ๋อโอเคแล้วแหละแล้ว
เออ
การที่แบบเขาตามเราบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเขายังอยากให้เราไปร่วมงาน
อืม อยากได้หรือแบบแบบคือเหมือนเราตรงกับ character ที่เขาอยากได้อืม
จริงจริง
ค่ะ <laughs> อิงก็เลยอิงก็เลยลองไป cast ดูค่ะก็ปรากฏว่าก็ได้แต่ว่าพี่เดชก็บอกว่าอิงเล่นไม่ได้เลยนะในเทป
อืม ได้
cast ใช่แต่ว่าแต่ว่าเขาชอบธรรมชาติชอบแบบหลายๆอย่างในตัวเราที่เราคล้ายๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
อืม
ก็เลยเลือกเรา
อืม
อืม ดีไปเหมือนดวงดวงเราได้พอดีโอกาสเรามาถึงพอดีเนาะ
อยากรู้ว่าที่ที่ casting โทรตามสองรอบเนี่ยเป็นเพราะผู้กำกับสั่งด้วยไหม
หนูไม่รู้เลย
<laughs> มีนะบางคนนะคือผู้กำกับอ่ะอยากได้คนนี้มาเล่นจริงเออคือรู้สึกว่า
เหรอ ชอบอืม
character หน้ามันมันถ่ายทอดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวผู้กำกับได้
มันมันมีหลายอย่างไงมันมีแบบคนที่เขาเขียนบทมาแล้วแล้วนึกหน้าออกเลยว่า
นึกหน้าเออเออเออ
นางเอกต้องเป็นคนนี้กับที่แบบพอดู
อืม
casting แล้วคนอื่นเล่นได้ แต่ไม่ใช่อ่ะ
เออ
ไม่ใช่คือยังไงก็ต้องแบบคนเนี้ยเออมันเหมือนแบบมีอะไรสักอย่าง
เออ เออ ของอีน่าจะตรงเรื่อง
ของอิงนี่ไม่ใช่ค่ะคือพี่เดชยังไม่รู้จักอิงเลยตอนแรกใช่ค่ะพอดูเทป
อ๋อ ครับ
cast แล้วก็ไปถามพี่พี่ cast ว่าแบบเออหาได้ดีแค่นี้เองเหรอ <laughs> หาได้ดีที่สุดแค่นี้เหรออย่างเงี้ย
แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเขาได้ชิงเลยนะ
แล้วเป็นไง เป็นไง
เออ
โอ้โห
แล้วแบบพี่ casting ก็บอกว่าเอ้ยพี่ลองดูแบบหนูเชียร์คนนี้นะอะไรเงี้ยพี่
เออ
นี่แรง
เดชก็เลยโอ
เออ
พลัง
เคลองลองลองดู
นี
เออก็ได้เรามาก็ยินดีด้วยนะคะ
่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึง จะยังไงก็แล้วแต่คุณก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่สร้างชื่อให้คนไทยกันเองนะ
นี่ไง ของพี่นี้ก็เหมือนกันจริงๆผู้กำกับหลายคนอยากได้พี่นี้นะฮะ
เออ
แต่กลัว
กลัวว่า
กลัวว่าเล่นปั๊บพอออกฉายปั๊บแล้วได้เข้าชิงรางวัลเอ๊ะตอนไปรับรางวัลไม่ใช่คนนี้นี่ <laughs> ไม่ใช่นี่หว่าอะไรเงี้ยทำมึงนอกยังงงทำมึงนอกยังงง
น้องอิงน้องอิงพิงตัวไปทางนี้ลูก
เออโอเคโอเคค่ะ
จะให้รางวัล ตบรางวัลตบรางวัลตบรางวัล
เอออ่ะคุยกันรู้เรื่องแล้วทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องการแสดงเนาะทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ดูเพลงสดๆนะคะจากน้องอิงนะคะชื่อเพลงว่า
เออเออเออ เออเออ อืม
เหงาเหงา Insomnia ค่ะ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอน
ไม่เหงานะ
ทำไม
เดี๋ยวชายฉกรรจ์มาเต็มเลย
โอ้โหเยอะมากตอนนี้
เต็มสูบเลย
นะคะเบียดกันแออัดเลย
โอ้โห โอ้ โอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหลเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามนะครับผมหลังงานนี้ของ
ค่ะ
The Ghost Cat ครับผมนานไปแล้วสดๆครับอิงครับช่วงหน้าครับ